จ้าสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้จ๋ากับพาเข้าครัวคือเก่าเนาะค่ะ อันมาเบิ่งค่ะว่าจ๋าสิพาเฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง มื้อนั้นจะไปเก็บประกันเขือเครือหนีหนาวเนาะค่ะ มันบ่ทันได้สุกค่ะมันเขียวมื้อนี้จ๋าก็เลยว่าสิถนอมอาหารไว้เนาะค่ะจ๋าสิมากวนไว้ได้กินกับอัน อาวัวค่ะเนาะค่ะใกล้สิอัน เข้าอันคริสต์มาสแล้วค่ะก็เลยต้องเตรียมของค่ะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าจะเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นเฮาก็อันนี้คือจ๋าล้างมาแล้วค่ะมะเขือเครือน้อยเนาะค่ะยังเขียวปื้อๆอยู่ค่ะบางคนเขาเจ้าก็อาจสิเฮ็ดเป็นอันแยมก็ได้เนาะค่ะแยมมะเขือเครือเนาะค่ะแต่อันปกติเขาเจ้าสิเฮ็ดแยมมันมะเขือเครือใหญ่ค่ะแต่จะได้ซุอย่างค่ะมะเขือเครือน้อยก็เฮ็ดได้ค่ะจะลองเฮ็ดมื้อนี้แหละค่ะพี่น้อง อันนี้จะสิเฮ็ดเป็นอันแยมไว้ถ้ากินนั่นมันสิคนละรสชาติค่ะอันนี้มันจะออกเค็มนิดหวานนิดค่ะ เอาไปได้กินกับอัน ฟัวค่าเนาะค่ะโอ้ยเว้ายากภาษาฝรั่งเศส บงบงแบงแบงไปเนาะค่ะ อัน นี้จะกะสิค้างไฟไว้ค่ะคือจั่งเราต้ม ต้มให้มันนั่นเขาเอิ้นหยังต้มให้มันเปื่อยมั้ยค่ะจะหยอดน้ำไปหน่อยนึงค่ะเพราะว่า มะเขือเครือมันน้ำหลายอยู่แล้วค่ะหยอดพอมันบ่ไหม้หม้อค่ะจากกะสิอัน ใส่ไฟประมาณสิบเนาะค่ะ ประมาณสิบค่ะ อาจจะบ่เห็นเนาะค่ะตัวเลขเพราะว่ามันอันนี้ ก็เที่ยวมาเบิ่งดูๆค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่ามันบ่ทันได้ร้อนนะคะเราก็ปล่อยไว้ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะ ค่ะอันนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ สิบนาทีนะคะเราก็ มันมาคนค่ะ เบิ่งขนาดจะใส่น้ำหน่อยๆน้ำมันเขือเทศมันก็ยังออกค่ะเขือเครือก็ยังออกค่ะพี่น้อง อันใส่เวลาโดนก็กวนแนวอื่นเด้อค่ะ มะเขือเครือหน่อยเพราะว่ามันน้ำหลายค่ะพี่น้อง ต้องมีความอดทนสูงค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะ อันนี้มันคนดูๆค่ะเพราะว่ามันติดก้นหม้อแล้วค่ะพี่น้องแต่พูดถึงมันก็บ่ติดดอกค่ะแต่ก็คนให้มันนั่นสุกเท่าๆกันเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะ จ้าพี่น้องอันนี้ก็ผ่านไปแล้วสองชั่วโมงแล้วค่ะเขียวปื้อเลยค่ะพี่น้องจ้า อันจากก็สิใส่เครื่องอัน ขยำให้มันนั่นละเอียดเนาะค่ะ ตัวนี้ค่ะ ปกติมันจะมีอันมิกเซอร์อยู่ค่ะมีเครื่องปั่นในอันหม้ออยู่แต่ว่า จะย้านมันกระเด็นกระดอนค่ะ <laughs> คนบ่เคียมค่ะ ก็เลยใส่อัน ใส่แรงงานดีกว่าเนาะค่ะ ขยำให้มันมุนเนาะค่ะให้มันละเอียดค่ะ เขียวปื้อๆเลยค่ะพี่น้อง มันสิกินได้บ่ <laughs> แต่ก็บ่เคยเฮ็ดบักเขือเครือน้อยค่ะ เคยเฮ็ดแต่บักเขือเครือใหญ่ มื้อนี้ล่ะค่ะ ก็เลยมาทดสอบเนาะค่ะ สิออกมาเป็นจะไดนะคะพี่น้อง หยังบ่หยังได้เฮ็ดแล้วก็ต้องกินค่ะ รสชาติ หน้าตาบ่เกี่ยว ขอรสชาติมาค่ะ เฮ็ดให้ครอบครัวเนาะค่ะ บ่ได้อั่นเฮ็ดไปขาย ถ้าเฮ็ดไปขายก็อั่นเน้นหน้าตารสชาตินำเนาะค่ะ แฟนจ๋าว่ามันจะกินได้บ่ล่ะเธอว่าซั้น <laughs> จ๋าว่าก็ลองเบิ่งค่ะ <laughs> หนูทดลองตัวแรกคือแฟนจ๋าค่ะ อั่นเดี๋ยวจ๋าสิใส่น้ำตาล อันน้ำตาลแล้วแต่ผู้ใดมักหวานมักอันนี้เด้อค่ะ คืออั่นปรุงรสตามใจค่ะ ไทยชาดอ มักหวานก็ใส่หลายเนาะค่ะ แต่อันนี้มันเฮ็ดกินกับอันอันฟัวคาเนาะค่ะ มันมันก็สิออกหวาน หวานหวานแล้วก็เค็มค่ะพี่น้อง เค็มนิดๆค่ะ สิใส่เกลือไปนำค่ะ มันจะได้จบเนาะค่ะพี่น้อง ตอนแรกว่าแม่น้ำมันจะบ่บก <laughs> จะรุนแล้วรุนอีก ใส่เกลือประมาณนี้ค่ะ พอแล้วค่ะ ก็สิประมาณนั่นครึ่งช้อนชาเนาะค่ะ ผู้ใดมักกันเค็มจนโลดก็ใส่อีกเนาะค่ะ เมื่อมันดันถึงน้ำตาลมันก็เป็นน้ำไม่เละขึ้นอีกค่ะ เมื่อกี้เนี่ยแค่น้ำตาล น้ำตาลละลายมันนั่นเป็นน้ำมาอีก ต้องเคี่ยวอีกค่ะพี่น้อง เคี่ยวจนว่ามันข้นค่ะ จนเป็นแยมเนาะค่ะ แต่แยมของจานนั่นเฮ็ดมื้อนี้คือแยมกินกับอั่นฟัวคาเนาะค่ะ บ่แม่นแยมกินกับขนมปังค่ะ มีอยู่สองชนิดนะคะพี่น้อง เพราะว่าครอบครัวจ๋าเขาเจ้าสิมักเฮ็ดอัน อันหนึ่งคือเฮ็ดกินกับขนมปัง อันหนึ่งเขาเจ้าสิใส่กับอัน ยามมีการมีงานเนาะค่ะ จั่งคริสต์มาส งานปีใหม่ฉลองปีใหม่เขาเจ้าสิกินฟัวคากันเนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้รอลุ้นค่ะ รอลุ้นค่ะ ยังบ่ยังก็เฮ็ดไว้ท่าค่ะ หาลูกเต้าหลานมาค่ะ ค่ะ อันจะสิขอคนไปเรื่อยๆก่อนเด้อค่ะ ถ้ามาเบิ่งตอนมันแล้วเนาะค่ะ ทันได้ซิมอยู่ ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ตายบ่ตายก็ยังมื้อนี้ล่ะ บ่ยังก็ตายค่ะมื้อนี้ <laughs> ซิมก่อนค่ะ แป๊บหนึ่ง อืม ปะแหล่มปะแหล่มค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลอีก เป็นแต่เป็นยาแท้ค่ะ สิออกขมนิดนึงไหมคะหรือมันอ่อนแห้งบ่ค่ะพี่น้อง เกลือเครือจ๋า เดี๋ยวจะลองใส่น้ำตาลอีกใส่เกลืออีกนิดค่ะ ปรุงรสจนมันกินได้พุ่นล่ะค่ะได้เฮ็ดแล้วโอ้ย ผู้บ่าวเฒ่าอะแฮม <laughs> หมาดคออยากได้ซิมของเมียบ่ อยากได้ซิมบักเขือเครือบ่ค่ะคุณชาย ทุกอย่างที่เมียทำ อร่อยว่าซั่นค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องย่องบ่ซั้นจะบ่ได้กินอีก <laughs> อยู่นี่ อยู่นี่เขาเจ้ากินง่ายเนาะค่ะ ส้มก็แซ่บเค็มก็แซ่บจางก็แซ่บเบิดค่ะอยู่นี่ แม่นเฮานี่บ่กินแล้วค่ะ คันว่าบ่แซ่บก็บ่กิน แต่อันนี้แซ่บบ่แซ่บอั่นเขาเจ้าเป็นคนเสียดายของเนาะค่ะเขาเจ้าก็พากันกินค่ะ แต่ทุกอย่างที่เฮ็ดเขาเจ้าก็ว่าแซ่บเบิดแหมค่ะ มันมันเริ่มจะข้นแล้วค่ะพี่น้อง แต่ก็สิท่ามันข้นจักหน่อยแต่ก็สิใส่อั่นขวดแก้วไว้เนาะค่ะพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดบ่หลาย เฮ็ดพอกินเทื่อสองเทื่อค่ะ ก็สิพอดีแหล้วครอบครัวจ๋าครอบครัวใหญ่เนาะค่ะ สิบ สิบเอ็ดคนค่ะพี่น้อง ถ้าลูกชายจ๋ามาก็สิบสองคนค่ะ โลหนึ่งพอดีค่ะ <laughs> ครอบครัวหนึ่งโลนะคะ เอาค่ะจะขอเคี่ยวให้มันอันนี้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันเด้อค่ะ จ้าพี่น้องอันนี้ก็เริ่มข้นแล้วค่ะ อัน ค่ะมื้อนี้จ้ะก็ฝากไว้กับคลิปเฮ็ดอันแยมมะเขือเครือน้อยเด้อค่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะรสชาติมันสิออกขมแปร่มนิดนึงค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมันอ่อนเนาะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลก็จะมีรสหวานแล้วเค็มไอ้มอยนิดนึงค่ะก็กลมกล่อมอยู่ค่ะสำหรับคนมักเด้อค่ะอันคนบ่มักเพิ่นก็สิว่ามันออกไปทางที่ขมแน่เนี่ยค่ะ แต่คิดว่าน่าจะกินได้อยู่ค่ะคนอยู่นี่ ลุ้นกันอีกเทื่อนึงค่ะอันนี้ก็เฮ็ดไว้เนาะค่ะ ฮอดยามมันนี่อีดีเพิ่นก็สิกินคือเก่าเนาะค่ะ <laughs> ไม่กินก็ต้องกินนะคะ ค่ะก็ฝากไว้เด้อค่ะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดอันไลค์ให้ได้เด้อค่ะพี่น้อง บ่แชร์ก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ได้เสียใจค่ะ แต่กดติดตามให้เนาะค่ะ อันก่อนสิติดตามก็ประมาณสองนาทีครึ่งขึ้นไปเด้อค่ะจึงค่อยอันมีผลเนาะค่ะ คันน้อยก็หันคือมันบ่มีผลเนาะค่ะผ่านไปแค่ ครึ่งวันเดี๋ยวมันก็อันหายไปแล้วค่ะยอดซับจ้าเนาะค่ะก็ฝากไว้เด้อค่ะอ่อนวอนค่ะพี่น้อง ขออ้อนวอนค่ะ เป็นกำลังใจซอยจ๋าแน่จะสิได้มีอันเขาเอิ้นหยังสิได้มีพลังเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ อันผู้ใดเข้ามาก็กดไลค์อันกดติดตามในเด้อค่ะ เอาไว้ถ้ามาพ้อกับจ๋าคลิปหน้าเด้อค่ะ ว่าจ๋าสิพาไปเฮ็ดหยังรอลุ้นกันอีกค่ะ มาบ้านไทยชาดอรอลุ้นอย่างเดียวค่ะพี่น้อง อันใดบ่บ่ได้ลุ้นบ่มีค่ะพี่น้องลุ้นตลอดค่ะ เพราะว่าดัดดัดแปลงเนาะค่ะเฮ็ดแหวกแนว บ่คือบ้านเขาเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เว้าหลายสายยาวเพิ่นว่า ก็สิจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปจาก็ขอให้อัน สมหวังดังที่ปรารถนาเด้อค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังที่หวังเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีสำบายสุผู้สุคนเด้อค่ะ วันนี้จะก็ขอตัวลาก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ